มันจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะในการปั้นก้น 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือน หรือว่า 1 ปีนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์กันค่ะว่าการที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของแตงโมเองที่เมื่อก่อนเป็นคนที่แบนราบทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าประสบการณ์ส่วนตัวของแตงโมเนี่ยแตงโมใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ ถึงจะเริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เริ่มที่จะเห็นว่าเราเนี่ยเริ่มที่จะมีกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยากปั้นก้นเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมาคุยกันเสริมอีกนิดนึงด้วยว่า เวลาที่เราแบบ search ไปใน YouTube นะคะว่าแบบเราอยากจะปั้นก้นเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะปั้นก้นต้องใช้เวลานานแค่ไหน เราก็จะเจอคอนเทนต์ที่มีแบบที่มันเป็น clickbait แล้วก็จะอารมณ์แบบว่า ออกกำลังกายปั้นก้นเห็นผลภายใน 10 นาที หรือว่าเห็นผลแบบ ใน 10 วันนะคะแล้วนี้เราก็จะมาคุยกันว่ามันจริงหรือเปล่า หรือว่าเราตกเป็นเหยื่อ clickbait ค่ะ โดยวันนี้นะคะที่มาแชร์กันจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแตงโมเนาะแล้วก็อย่างที่แตงโม mention ในทุกๆคลิปนะคะว่าร่างกายคนเรามันแตกต่างกันนะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆอาจจะออกกำลังกายตามที่แตงโมแนะนำนะคะ หรือว่าอาจจะทานอาหารอย่างที่แตงโมแนะนำแล้วก็ถือว่าทำตามทุกอย่างนะสุดท้ายแล้วมันก็เห็นผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าร่างกายเราอ่ะคือมันสร้างไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทุกคนมัน unique เพราะฉะนั้นจะช้าหรือเร็วหรือว่าลักษณะรูปร่างของคุณอ่ะมันจะเป็นแบบไหนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยค่ะ แต่ว่าที่ทำคลิปนี้นะคะก็จะมาเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือว่าเป็นดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าใครที่แบบอยากจะหา motivation อยู่นะคะ หรือว่าเนาะอย่างที่แตงโมบอกไปก็คือดูไว้เพื่อเป็นแบบ guideline เป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามกันก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการ support ช่องนี้ได้ดีมากจริงๆค่ะ พร้อมแล้วก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ ชื่อแตงโมค่ะ ตอนนี้อายุ 23 จะอายุ 24 ตอนเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ ปัจจุบันชื่นชอบการเวทเทรนนิ่งมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้การออกกำลังกายของเรา มันเป็นหนึ่งใน routine ของเราไปแล้ว เราออกจนมันติดเป็นนิสัยของเราไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เราจะมาเป็นเราได้นะคะในวันนี้นะคะ แล้วก็ผ่านการที่มันมีหุ่นมาหลายแบบหลายลักษณะนะคะ ที่จำตั้งแต่จำความได้เรารู้สึกว่าเราแบบโดนล้อตลอดเลยอะว่าแบบเราตัวใหญ่นะคะ เราแอบกลับมาคิดว่าแบบทำไมเราถึง ไม่ได้ตัวเล็กๆเหมือนคนอื่นเขานะคะ แล้วก็เหมือนมันน่าจะเป็นจุดนึกคิดได้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะฟิตใน standard เราจำได้ว่าตอนที่เราเริ่มออกกำลังกายครั้งแรกอะคือตอนที่เราอยู่ม.ปลายประมาณม.4 ม.5 อะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ แต่เราจำได้ว่าเราอยากจะแบบตัวเล็กๆผอมๆเหมือนคนอื่นเขาเนาะเราก็เริ่มที่จะแบบอยากจะลดความอ้วนว่ะอยากจะลดน้ำหนักนะคะ เราก็เริ่มโดยการที่เราออกกำลังกายแบบในห้อง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครรู้เราอาย เรา เริ่มโดยการที่แบบทำ challenge ที่แบบที่เขาแชร์กันในเฟซอะอารมณ์แบบ squat 30 วันอะเข้าใจปะด้วยความที่ในหัวเราคิดว่าเออเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้หุ่น ในรูปอย่างที่เขาเคลม คือด้วยความที่สมัยนั้นคือเรายังไม่รู้เนาะพอเราเรียนจบมปลายปุ๊บ เราก็ยังคลั่งผอมอยู่ ใช้คำว่าคลั่งผอมเพราะเรารู้สึกว่าเราผอมไม่พอใจสักที หลังจากที่เราจบมปลายเสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อมหาลัยแล้วทีนี้ช่วงนั้นเราน่าจะแบบเริ่มที่จะกล้าให้คนรู้ว่าเราสนใจในการออกกำลังกายนะ เริ่มออกกำลังกายโดยการ ให้ทายว่าเราเริ่มจากอะไร โดยการวิ่งเพราะเราอยากจะตัวเล็ก อารมณ์แบบหลังเลิกเรียนแล้วก็ไปวิ่งที่สวนลุมอะไรเงี้ย แต่นั่นก็คือเหมือนหนึ่งใน journey ของเราเนาะ ก็คือช่วงปีหนึ่งเราก็จะชอบวิ่ง เพราะในหัวเราคิดว่าวิ่งเท่ากับผอม ทั้งๆที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลย คือถ้าใครที่อยากจะลดไขมันที่ใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ แตงโมอยากจะให้ทุกคนรู้ว่า เรื่อง nutrition อะเรื่องอาหารการกินอะมันสำคัญมากกว่าการออกกำลังกาย ถ้าใครที่อยากจะลดไขมันอย่างเดียวนะ แต่ว่าการที่เราเอาเป็นการออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยอะพวก weight training อะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราอะมีกล้ามเนื้อ มันทำให้มันดู firm หลังจากที่เราลดไขมันไปแล้วเนาะ หลังจากนั้นพอประมาณปี ปีไหนวะจำไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวเปิดรูปเทียบให้ดู อันนี้คือตอนปี 2018 เราจำได้ว่าเราเหยียบเท้าครั้งแรกเข้ายิม ซึ่งยิมที่เราเข้าครั้งแรกอะ่ะมันคือไอยิมที่เรียกว่า Fitness 24/7 ซึ่งมันโอเคมากๆ คือราคาก็โอเค ด้วยความที่ตอนนั้นเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ เป็นนักเรียนนะคะ แล้วก็แบบเงินก็ยังไม่ค่อยมีก็เลยแบบ sign up ของ Fitness 24/7 ไปแล้วอีกอย่างที่ชอบก็คือว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ อ่ะเรียกและอีกอย่างที่ชอบก็คือว่ามันมีที่ Fitness 24/7 อ่ะ มันจะมีห้องที่เป็นแค่ห้องของผู้หญิง ก็คือตอนแรก ๆ ที่เข้าไปอ่ะ ก็คือเราจะสิงอยู่ในห้องนั้นหมดเลย แล้วทุกครั้งที่เข้าไปก็คือเราไม่เคยกล้าที่จะเหยียบเท้าออกมาจากห้องที่เป็น women zone เลย ก็คือเราจะสิงอยู่แต่ในห้องนั้น แล้วก็เรายังวิ่งอยู่ แล้วคือเรายังสิงที่ห้องผู้หญิงไม่พอเรายังสิงที่ลู่วิ่ง ด้วยความที่เราอยากจะผอม ปี 2018 ก็คือแบบเกือบเกือบสิ้นปีนะคะ ก็คือประมาณเดือน October ที่เราเริ่มเหยียบเท้าเข้ายิมครั้งแรกเนาะ หลังจากนั้นปี 2019 เราเริ่มที่จะมีการใช้น้ำหนักขึ้นมาว่ะ คือแบบมีความพัฒนานะคะ ก็คือเริ่มมีการใช้น้ำหนักขึ้นมานะคะ แต่ว่าตัวก็ยังผอมอยู่ เดี๋ยวจะให้ขึ้นรูปให้ดู คือช่วงนั้นก็เริ่มที่จะมีการเวทเทรนนิ่งนะคะ แต่มันก็เหมือนแบบไม่ได้จริงจังมากด้วยความที่เรายังเรียนอยู่ แล้วเราก็มีแบบ คือต้องไปเรียนอ่ะ มันไม่มีความสม่ำเสมออะไรเลยนะคะ ก็คือด้วยความที่เรายังไม่มีความตั้งใจอะไรขนาดนั้น ก็ออกไปเรื่อยๆ ออกแบบงูปลาปลาไปนะคะ แล้วก็ออกแบบไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ด้วยนะคะ ก็คือเป็นปีที่เริ่มที่จะมีการเวท ซึ่งมันพัฒนาขึ้นจากปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยังแบบงูปลาปลาอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีความสม่ำเสมออะไรเลย หุ่นก็จะประมาณนี้สมัยก่อนนะคะ ตัวเล็กๆผอมๆ ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเท่าไหร่ และเห็นได้ว่าคือช่วงไหล่เราอะคือตอนนั้นอะ ไหล่เราคือมันไม่สง่าเลย เพราะว่าเราเป็นคนไหล่ห่อหรือเปล่าวะ ก็หลังจากนั้นปี 2020 ครึ่งปีแรกน่าจะยังสิงอยู่ในห้องผู้หญิงอยู่ก็คือแบบปีกว่าๆเกือบ2ปีแล้วก็ยังสิงอยู่ในห้องผู้หญิงอยู่เพราะเรากลัวมากๆเรากลัวคนที่จะตัดสินเราตลอดเพราะเรารู้สึกว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วคือคนที่นู่นเขาดูเหมือนแบบคือเราเข้าใจคนที่แบบเข้ายิมใหม่ๆนะเพราะเมื่อก่อนเราก็เป็นเราก็เลยเข้าใจมากๆว่าแบบคือมันยากที่จะทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าเวลาที่เราเข้ายิมไปเรารู้สึกว่าเหมือน ทุกคนอะคือเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วเหมือนเราอะคือกูกำลังทำอะไรอยู่อะคือแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่เราทำอยู่มันถูกไหมเราก็เลยไม่กล้าที่จะเหยียบเท้าออกมาข้างนอกก็เลยยังสิงอยู่ในห้องผู้หญิงอยู่ประมาณครึ่งปีแรกนะคะก็คือหลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มที่จะมีความกล้าที่จะออกมาส่วนข้างนอกเพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเราก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆนิดนึงอะไรเงี้ยเราเริ่มที่จะมีความรู้ นิดนึงแล้วก็เลยแบบวะก็ออกมาข้างนอกบ้างนะคะก็จะมีเพราะว่ามันข้างนอกมันจะมีเครื่องที่มันแบบข้างในโซนผู้หญิงมันไม่มีเนาะเราก็เลยต้องได้ออกมาข้างนอกแทนค่ะปี 2020 โควิดมันมายังนะเหมือนเราเริ่มที่จะเวทข้างนอกอะได้สักพักแล้วเราเริ่มที่จะมีความมั่นใจเราเริ่มที่จะมีความแบบ เราค่อนข้างที่จะชอบในการออกกำลังกายแนวนี้ว่ะเราเริ่มที่จะแบบ เวทมันก็ดีนะมันก็สนุกนะแล้วเราเริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเรารู้สึกว่าเราอะเริ่มที่จะแลดูมีกล้ามเนื้อขึ้นแต่ว่าเราก็ยังคลั่งผอมอยู่คือตั้งแต่ตอนปี 2018อะถึงปี 2020อะคือเราไม่ได้ไปดูเรื่องของ nutrition เลยเราไม่รู้ว่าโปรตีนเราอะคือมันต้องกินเท่าไหร่เราไม่รู้ว่าเราควรที่จะกินโปรตีนเยอะๆคือเราออกกำลังกายเราก็แบบคิดว่ามันก็หุ่นดีเองถ้าใครที่อยากที่จะเห็นผลเร็วๆ การออกกำลังกายอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องไปดูเรื่องของการทานอาหารให้มันเหมาะสมกับเป้าหมายของแต่ละคนนะคะ ปี 2020 แล้วคือมันน่าจะมีช่วงโควิดไหมนะ หลังจากที่เราเริ่มที่จะแบบ ก้าวเท้าออกมาข้างนอกได้แล้วปุ๊บอ่ะโดนโควิดกันซีนยิมก็ปิดไปนะคะด้วยความที่การออกกำลังกายที่บ้านคือเราไม่มีอุปกรณ์ขนาดนั้นนะคะก็แบบใช้เป็นยางยืดไปนะคะแต่มันก็แบบคือการที่มันจะพัฒนาแบบ progressive overload อ่ะมันก็แบบมีเพดานนะเนาะมันไม่สามารถที่จะทำได้แบบที่ยิมเท่าไหร่เนาะก็เลยแบบออกไปแบบส่งๆไปนะคะน่าจะแบบช่วงประมาณสิ้นปีของปี 2020 มั้งที่มันแบบที่ยิมมันเริ่มจะเปิดแบบปกติอะหลังจากนั้นเราก็ได้ไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะปี 2021 ก็คือเป็นปีที่เราฝึกงานก็คือตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนเมษาคือเราฝึกงานแล้วคือแบบด้วยความที่เราฝึกงานคือเราฝึกในสาย auditor นะคะเราจบบัญชีมาเราก็ได้ไปฝึกสายแบบผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วคือแบบเราโดนฝึกงานคือค่อนข้างที่จะโหดมากๆแล้วคือแบบมันไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายเลยคือต้องแบบสรรหาเวลาจริงๆแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เราถึงจะได้ออกนะคะหรือว่าบางทีเราเลิกดึกเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่เราก็เลยขาดขาดหายหายไปตั้งแต่เดือนเมษาของปี 2021 นะคะหลังจากนั้นก็คือแกฉันงงมากเมื่อกี้กล้องตัดไปนะคะก็เรามาต่อกันที่หลังจากที่เราเรียนจบหรือก็ฝึกงานจบนะคะเราก็เริ่มที่จะมีเวลาเราก็เริ่มที่จะศึกษาหาความรู้อย่างจริงจังอ่ะก็เริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่ะก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นมาเรารู้สึกว่าแบบเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะ มันเริ่มที่จะแบบเห็นมีกล้ามเนื้อขึ้น แล้วก็ช่วงนั้นเราเริ่มที่จะหันมาทานอาหารที่แบบโอเค พยายามที่จะกินโปรตีนให้มันครบในวันหนึ่งนะ แล้วก็หุ่นช่วงนั้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครคนไหนที่อยากจะปั้นก้นนะคะ ใครคนไหนที่อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ แล้วอยากจะเห็นผลที่มันเร็วกว่า ก็แนะนำว่าให้ทานให้มันเยอะกว่าปกติ ก็คือทานให้มันเยอะกว่า maintenance level ของเรานะคะ หรือว่า bulking นั่นเองเนาะ เปรียบเทียบกับคนที่แบบในช่วงแบบลดไขมัน ก็คือแบบคนที่แบบ cut อยู่ ถ้าคนไหนที่ลดไขมันอยู่เราก็ต้องกินให้มันน้อยกว่าร่างกายต้องการใช้เนาะ ก็คือจริงๆอะเราสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันได้ในเวลาเดียวกัน แต่ว่าถ้าเราอะกินเยอะกว่าปกติหรือว่า bulking อะคือมันจะเห็นผล คือมันแบบ optimal กว่า คือมันเนาะ คือแบบมันจะเห็นผลเร็วกว่าเอาง่ายๆนะคะ คือเอาดีๆ คือแบบปี 2022 อะ เห็นได้ว่าตอนต้นปีคือเราจะอวบๆนิดนึง ไม่ได้อวบๆสิ คือเราคือแบบเปรียบเทียบกับตอนสิ้นปีอะ คือเราไม่ได้ lean เท่าตอนอยู่สิ้นปีนะคะ อย่างเช่น อันนี้คือแบบไปหามาใน story อันนี้คือเราแบบน่าจะเป็นตอนต้นปีของปี 2022 เนาะ เราบอกว่าตั้งแต่มานี่เราน้ำหนักขึ้นนิดนึงแต่ไม่ซีอะไร เพราะที่นี่เราเดินน้อยมาก ซึ่งมันก็จริงคนที่นู่นคือเขาไม่เดินเลย คือแบบเขาขับมอเตอร์ไซค์กันซะส่วนใหญ่ทำให้เราอะเดินก้าวต่อวันอะคือมันน้อยกว่าที่เราเดินปกติอยู่กรุงเทพมากๆ มันก็เนาะ คือถ้าเราขยับตัวน้อยลง พลังงานที่ร่างกายที่เราใช้มันก็น้อยลงไปด้วย ฉะนั้นมันก็มีน้ำหนักขึ้นมา ซึ่งเราก็ไม่ได้เครียดเท่าไหร่เนาะ แต่คือน้ำหนักขึ้น สัดส่วนอื่นมันก็ขึ้น แล้วก้นเราก็ขึ้นมาด้วย แล้วก็บอกว่าปีใหม่ปีนี้เป้าหมายคือเราอยากจะ lean ลงนิดนึง ซึ่งจริงๆอะคือเราลืมไปแล้ว แล้วก็ตลกอะคือกลับไปดูแล้วก็แบบอยาก lean ลงนิดนึง ซึ่งอันเนี้ยคือรูปตอนสิ้นปี คือเรารู้สึกว่าเราก็ lean ลงเปรียบเทียบกับตอนต้นปี แล้วเดี๋ยวจะเปิดรูปเทียบออกกำลังกายใหม่ๆให้ดูนะ หุ่นเราเป็นแบบแนวๆนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นอันนี้คือรูปล่าสุดเอาวันนี้เลยดีกว่า ล่าสุดวันนี้ เดี๋ยวเขาขึ้นอันนี้ไว้ให้ข้างๆนะคะ จะได้เห็นแบบชัดเจนเนาะ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยน เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าสิ่งที่เปลี่ยนมันมีอะไรบ้าง คืออย่างแรกเลยคือเราเริ่มที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ออกกำลังกายตามโปรแกรมที่มันมีขั้นตอน มีแบบ plan นะคะ ไม่ใช่ว่าออกแบบส่งๆไป แล้วก็เราเริ่มที่จะให้ความสำคัญเรื่องของการทานอาหาร การพักผ่อน แล้วก็การจัดการความเครียด ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันมีส่วนต่อร่างกายของเราทั้งหมด เรา cardio น้อยลง ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำ การ cardio เป็นสิ่งที่ดีต่อหัวใจของเรานะคะ แล้วก็ cardio บ้าง เราชอบการกระโดดเชือกนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบ cardio เป็นหลักเหมือนตอนที่เราเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ ที่เราเริ่มที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ออกมาจาก comfort zone ของเรา เราเริ่มที่จะลองเพิ่มน้ำหนักดู ลอง progressive overload อย่างจริงจัง นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ โดยระยะเวลาจริงๆอะหัวข้อวันนี้ก็คือเราจะมาคุยกันว่าระยะเวลามันใช้เวลานานแค่ไหนนะก็คือมันจะนับตั้งแต่ปี 2018 ก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่าก็คือเหมือนเราไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังอะเอาดีๆคือถ้าออกแบบจริงๆจังๆอะส่วนตัวนะเราบอกได้เลยว่าประมาณเดือนหนึ่งอะก็คือเริ่มที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ทั้งในเรื่องของความรู้สึกเรารู้สึกว่าแบบเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ physique อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบมีวินัย แล้วก็คนที่มีความสม่ำเสมอ แล้วก็คนที่ออกแบบรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะคะ อย่างที่แตงโมบอกในทุกๆคลิปก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเป้าหมายของเราคืออะไร และทำยังไงถึงจะไปถึงเป้าหมายของเราได้ มันจะช่วย save เวลาได้เยอะมากๆ เพราะว่าคือเราเริ่มที่จะจริงๆจังๆก็คือแค่ตอนปี 2021 เท่านั้น ก็ประมาณเกือบ 2 ปีที่เราแบบจริงจัง ก็คือก่อนหน้านั้นเราก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็แบบ weight แบบมั่วๆส่งๆไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าคนไหนที่กินให้มันถึงกินให้มันพอโปรตีนสำคัญมากๆ อย่างที่แตงโมบอกไปก็คือว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวอ่ะคือมันไม่พอนะคะ เราก็ต้องไปดูเรื่องของ nutrition ด้วย ซึ่งเรา เสียเวลาประมาณแบบปี 2 ปีแรกไป เพราะว่าเราไม่มีความสม่ำเสมอ เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วก็เราไม่รู้ว่าเราควรจะ ให้ความสำคัญเรื่องอาหารด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะ save เวลา ถ้าใครที่อยากจะไม่อยากจะเสียเวลาชีวิตนะคะ ก็ทำตามที่แตงโมแนะนำอ่ะก็มีแค่นี้สรุปได้คำตอบไหมนะว่าแบบมันใช้เวลานานแค่ไหน เขาก็อยากจะมาย้ำอีกทีว่าทุกคนอ่ะมันใช้เวลาไม่เหมือนกัน จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสม่ำเสมอแค่ไหน การทานอาหารเราเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือว่า กรรมพันธุ์เราเป็นแบบไหน ทุกคนมันเกิดมาไม่เหมือนกันเนาะ บางคนกล้ามเนื้อก้นแบบเกิดมาแล้วก็คือแบบสะโพกสวยเลยก็มีเนาะ จะเร็วจะช้า บางคนอาจจะเร็วเห็นผลเร็วกว่าแตงโม หรือว่าบางคนอาจจะเห็นผลช้ากว่าอ้อลืมไปก็คือว่า อย่างที่เราพูดกันไปนะคะว่า ถ้าเราเห็นคลิปใน YouTube ที่เขาเคลมว่าปั้นก้นเห็นผลใน 14 วัน โดยที่มันเป็นการออกกำลังกายแบบ follow along โดยที่มันเป็นการออกกำลังกายแบบ body weight เป็นสัดส่วนใหญ่ แตงโมอยากจะให้ทุกคนรู้เลยว่าคือ คำเคลมอันนั้นอาจจะไม่จริงเท่าไหร่ เพราะว่าการที่เราจะเห็นผลในการสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปั้นก้น การปั้นก้นกับการสร้างกล้ามเนื้อหลักการเดียวกันอย่างที่แตงโมบอกในทุกคลิปนะคะ ก็คือเราต้องมีการ progressive overload ซึ่ง progressive overload คืออะไรทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ก็คลิกดูได้นะคะแต่จะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง การที่เราออกกำลังกายแบบ body weight อะคือการที่เราจะ progressive overload อะคือมันทำได้ยากมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเคลมว่าเห็นผลใน 14 วัน ถ้าเราทำตามเขาแล้วมันไม่เห็นผลจริงๆอะอยากจะบอกว่าคือมันเป็นเรื่องปกติที่จะไม่เห็นผล เพราะว่ามันแค่ 14 วันละ แล้วก็มันคือมือใหม่อะเรารู้สึกว่าแรกๆอาจจะได้ เพราะว่าไม่เคยออกกำลังกายมาเลย แต่ว่าหลังจากนั้นอะที่เราเริ่มแข็งแรงแล้วอะคือมันต้องมีการเพิ่มความท้าทายให้กับกล้ามเนื้อของเรา ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่มีการพัฒนานะคะ ก็อยากจะฝากไว้ให้คิดนิดนึงว่า อะไรก็ตามที่เขาเคลมว่ามันได้ง่ายๆ ได้ไวๆก็คิดทบทวนนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าวันนี้ก็รู้แล้วนะว่ามันอาจจะไม่จริงนะคะ ก็ทุกอย่างมันก็ใช้เวลานะคะ ใช้ความตั้งใจมีอะไรในโลกนี้ที่มันได้มาง่ายๆเนาะก็ฝากไว้ให้คิดค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แตงโมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์ประมาณนี้เนาะ ถ้าคนไหนที่ชอบนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็กดให้หน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว บาย